สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชี่แท้ที่เหลือนะคะ ก็ล็อตนี้อันนี้เข้ามานานแล้วนะคะ แต่ว่าจะมารีวิวที่เหลือให้นะ ไม่ได้รีวิวนะคะ ก็ ID Line นะคะ naonaoshop ค่ะ แล้วก็อีกไลน์หนึ่งนะคะ komonwan2519 ค่ะ ทักได้ทั้ง2ไลน์เลยนะคะ แล้วก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ ว่าจะติดตาม IG หรือดูรูปอะไรยังไงนะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นไอติมคูมะค่ะ ก็อันนี้เหลือชิ้นนี้ชิ้นเดียวแล้วนะคะสโลนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ100 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นไข่ของกิวนะคะ นี่นะ อันนี้น่ารักมากๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ ก็มีเหลืออยู่4ชิ้นนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ130 บาทค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นจัมโบ้มาการองค่ะ ก็จะตอนนี้เหลือหน้าปอมปอมปุลิน แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าหน้าอะไรเหลือ2สีนี้นะคะ นิ่มๆค่ะไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ140 บาทค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นพวกเปโกะนะ ก็จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้สีเขียวสีน้ำตาล ก็มันจะมีแบบมีแพ็กเกจแล้วก็มีแบบแท็ก แบบนี้เหลือชิ้นเดียวนะคะ ที่เป็นแบบ original นะคะ ก็อันนี้นิ่ม slow นะ ก็ slow เหมือนกันทุกชิ้นค่ะ อันนี้นะคะเปโกะราคาชิ้นละ150 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะก็จะมีเป็นอันนี้นะ ต่อมานะคะจะเป็นพวกครัวซองค่ะ ก็จะมี2แบบนะคะ ก็จะเป็นแบบกลมนะคะ แล้วก็เป็นแบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ของแบรนด์เดียวกันนะ อันนี้ราคาชิ้นละ160 บาทค่ะ อยู่ในแพ็กเกจนะ นิ่ม slow นะคะ เนื้อ soft มากๆเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะ อันนี้ชิ้นละ160ค่ะทั้ง2แบบเลย ก็แก้ไขนิดนึงนะคะ เปโกะแบบนี้นะคะ ที่เหลืออยู่แบบเดียวที่เป็นหน้าแบบผู้หญิงแบบนี้นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ130 บาทเท่านั้นนะคะ slow นะคะ แต่ว่าแบบอื่นที่อยู่ในแพ็กเกจจะ150นะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็น shopper นะคะ ก็มี2สีค่ะ สีน้ำตาลกับสีเขียวนะคะ อันนี้เนื้อ soft slow นะคะ อันนี้จะเป็น tag ค่ะ ก็แพ็กเกจ อันนี้เป็นลายแพ็กเกจนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ180 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวคาบิค่ะ ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะ อันนี้จะเป็น tag ค่ะ ก็เป็น tag รุ่นนี้นะคะ ก็อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ นิ่ม slow นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ อันนี้ราคาชิ้นละ180 บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นขนมปังอบค่ะ ก็เป็น นี่นะคะ อันนี้มีแบบนี้แบบเดียวนะคะ นิ่มๆนะคะ แต่สโลว์นิดๆนะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ200 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น เต่าของเบโดนะคะ อันนี้เหลือชิ้นเดียวนะ แบบนี้ค่ะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ อันนี้ ก็สโลว์นิดๆด้วยนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ200 บาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเห็ดนะคะ มีอยู่3สีนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็อันนี้อยู่ในแพ็กเกจของ My Melody นะคะ นิ่มสโลว์นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ150 บาทเท่านั้นค่ะ แนะนำมากๆเลยนะคะ อันนี้ละ50 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นลีลาคุมาเฮดบันค่ะ ก็เป็นแท็กแบบนี้นะคะ อันนี้นิ่มนะคะ สโลว์นิดๆนะคะ ถ้าสังเกตดีๆ อันนี้ราคาชิ้นละ200 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวกของจิ๋วนะคะ ของ JD นะคะ ก็อันนี้นะคะเซลล์นะคะ เหลือชิ้นละ200 บาทค่ะ ก็ตอนนี้นะคะที่แบบขายเดี่ยวก็มีแบบ2แบบนี้นะ จะมีเป็นปังแผ่นนะคะ แล้วก็เป็น ปังโรยงานะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้จะเป็นแท็กนะคะ ก็เหลือแค่2ชิ้นเนี่ยนะ ชิ้นนี้นะคะ ที่ขายเดี่ยวก็ชิ้นละ200ค่ะ ส่วนที่เป็นแบบเป็นแพ็คแบบนี้นะคะ แพ็คละ 1,200 บาท มีครบทั้งเซตเลยนะคะ น่ารักมากเลย อันนี้แนะนำเลยนะคะ นิ่มสโลว์ด้วย นี่นะ ก็อันนี้บีบไม่ค่อยได้นะคะ เพราะโล่มันอัดนะ ก็เซตละ 1,200 แยกชิ้นชิ้นละ200ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นชินนามอนนะคะ แต่ว่าอันนี้เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่มีตำหนินะ แต่ก็นิ่มสโลว์เหมือนชิ้นอื่นนะคะ ตำหนิมันจะอยู่ตรงคอ นะคะ ก็อันนี้มันเป็นตำหนิจากโรงงานนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้เหลือชิ้นละ100 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นขาไก่ของอิลิกค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ เอามาตอนนี้เหลืออยู่3ชิ้นนะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ380 บาทค่ะ ชิ้นใหญ่ขายดีมากๆเลยนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะ สโลว์ด้วยนะคะ 380 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโดราคิตตี้ค่ะ อันนี้เอามาครบเกือบทุกลายเลยนะคะ ก็คร่าวๆแล้วกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีแท็กนะ แล้วก็มีปักกี้ทุกชิ้นนะคะ แล้วก็มีติ๊กเกอร์ด้วยนะคะ ก็อันนี้นะคะราคาชิ้นละ400 บาทค่ะ ก็บางชิ้นก็ slow นะคะ slow นิดๆนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้แนะนำเลย400 บาทค่ะ มีลายเส้นข้างหลังด้วยนะคะ นี่ค่ะก็จะมีประมาณนี้นะ ต่อมานะคะจะเป็น ยำโรคิตตี้นะคะ เค้กโรคิตตี้นะ อันนี้จะเป็นแท็กค่ะ แล้วก็มีปักกี้นะคะ มีติ๊กเกอร์นะ โอเค ก็อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ ราคาชิ้นละ450 บาท นิ่มมากนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้450ค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อย่างแรกจะเป็น soft rope base ค่ะ อันนี้ราคาชิ้นละ750 บาทนะคะ ก็อันนี้เหลือสีนี้สีเข้มสีเดียวแล้วนะคะ slow มากนะคะ ชิ้นใหญ่ อันนี้คือบีบแค่เบาๆนะคะ750ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ไซส์จัมโบ้จัมโบ้มากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแท็กค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นแบบนี้นะคะ ใสๆ แล้วก็มีเป็นปักกี้ด้วยอยู่ข้างใน ปักกี้สีสวยมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลายเส้นลิงนะคะ อันนี้เอาสีนี้มานะคะ สีนี้สวยมาก อันนี้คือบีบเบาๆนะคะ slow มากเลย อันนี้แนะนำเลยนะคะ เล่นคุ้มเลย อันนี้ราคาชิ้นละ750 บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็น ส้มนะคะ ก็จะมีเป็นส้มเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นส้มๆนะคะ ก็อันนี้ชิ้นใหญ่เหมือนกันเลยอยู่ในแพ็กเกจนะคะ slow มากนะคะ ก็อันนี้สกุชี่เจแปน กับไอบูมนะคะ ก็อันนี้ชิ้นละ700 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสตรอเบอรี่จัมโบ้เหมือนกันค่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวเรามาเทียบกันนะคะ ไซส์ก็ต่างกันนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นของ Basic Bag กับ iBloom นะคะ เพื่อไม่ให้งงก็บอกชื่อแบรนด์มาด้วยละกัน ไม่ก็ บันทึกรูปได้นะคะ เพราะว่าเราส่งรูปไปนะ ก็บอกเอานะคะว่าอันนั้นอันไหนนะ โอเคก็ slow slow เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ไอบูมนะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะ ก็โอเค อันนี้เหลือชิ้นเดียวแล้วนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ830 บาทค่ะ slow นะคะ ชิ้นใหญ่ด้วย อันนี้ขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ จะเป็นปองปองคิตตี้นะคะ อันนี้เป็นของแท้นะคะ นิ่ม slow เหลือชิ้นนี้แบบนี้แบบเดียวนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ180 บาท มีลายเส้นด้านหน้าด้วยนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ที่เหลือสกุชชี่แท้ที่เหลือทางร้านตอนนี้นะคะ อันนี้คือแค่ ส่วนของสกุชชี่แท้นะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ สอบถามสั่งซื้อนะ ก็นี่นะคะ ID ไลน์อีกรอบค่ะ naonaoshop นะคะ ก็ทักมาสอบถามสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ